น้ำท่วมยังไม่ทันแห้ง ฝนรอบใหม่ก็จะมาอีกแล้วค่ะ กรมอุตุเตือน สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไป ลมมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้น บวกกับร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านกลางประเทศไทย เตรียมรับฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันอีกครั้ง โดยเฉพาะหลัง สิบเจ็ด กันยายน ฝนจะเพิ่มขึ้นอีก และจับตาการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อาจพัฒนาขึ้นเป็นพายุในทะเลจีนใต้ และลูกนี้มีโอกาสกระทบไทยสูงมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ เช้านี้หลายจังหวัดของประเทศไทยมีฝนตกอยู่ค่ะ และตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงกลางคืน เนื่องจากร่องมรสุมยังคงพาดผ่านตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางลงมาถึงภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนใต้ และช่วงนี้หลายจังหวัดหลายพื้นที่ของประเทศไทยยังมีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเลื่อน Facebook ไปทางไหนก็เจอแต่ข่าวน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากค่ะ และที่ทำให้ข่าวน้ำท่วมในช่วงนี้ดังมากที่สุด ก็เนื่องมาจากในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมีน้ำท่วมอยู่ค่ะ อย่างเช่นภาพนี้ในพื้นที่ของคอนโดแห่งหนึ่ง บริเวณถนนเทพรัตน์ใกล้บิ๊กซีสะพานใหม่ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนน้ำได้ไหลเข้าท่วมที่จอดรถชั้นใต้ดินของคอนโด ระดับน้ำท่วมสูงมากเกือบมิดหลังคารถยนต์ค่ะนี่ขนาดฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นเพียงแค่อิทธิพลของร่องมรสุมและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ยังไม่มีพายุที่เข้าไทยแบบเต็มๆลูกเลยสักลูกนะคะ โดยหลังจากนี้ตั้งแต่กลางเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนตุลาคม เป็นช่วงที่ทุกปีจะมีโอกาสเกิดพายุเข้าไทยอย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง ลูกค่ะซึ่งจะเคลื่อนจากทะเลจีนใต้ขึ้นสู่ประเทศเวียดนาม สปป.ลาว และเข้าสู่ภาคอีสานของประเทศไทยเป็นด่านแรก บางปีความแรงของพายุระดับดีเปรสชัน แต่บางปีความรุนแรงของพายุก็สูงถึงระดับพายุโซนร้อนค่ะ และจากแบบจำลองฝนล่าสุด ในช่วงหลังวันที่ สิบแปด กันยายน บริเวณทะเลจีนใต้จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งมีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นเป็นพายุ จึงมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามค่ะ แต่แบบจำลองยังค่อนข้างไกล ขอให้คอยติดตามข่าวอัปเดตอีกครั้งนะคะ ในเรื่องวันที่ เส้นทางและความรุนแรงของพายุ หากมีข้อมูลที่อัปเดตและแน่นอนกว่านี้ แอดมินจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะต่อไปไปดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุค่ะ พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ภาคเหนือฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักทุกจังหวัด โดยพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากระดับสีแดง คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน และลำปาง ภาคอีสานฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี ชัยนาท สระบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมาก นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ระนอง พังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และตกหนักบางแห่ง เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนคลื่นลมในทะเลมีความสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าจากเว็บไซต์ของกรมอุตุค่ะ ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กันยายน ร่องมรสุมกำลังปานกลาง พาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรส่วนในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายน ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ด้วยค่ะมาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุดค่ะ แบบจำลองไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยค่ะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอบ่ายวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนค่ะ ภาคใต้สีเพิ่มขึ้นนะคะ มีสีปกคลุมเกือบทุกจังหวัดค่ะ โดยมีสีเขียวเหลืองแถวเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา กระบี่ ตรัง ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ภาคตะวันออกสีฟ้าทุกจังหวัด สีเขียวแถวชลบุรี ระยอง ภาคกลางสีเพิ่มขึ้นค่ะ แถวกาญจนบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคเหนือสีเพิ่มขึ้นอีกค่ะ มีสีปกคลุมทุกจังหวัด และสีเขียวเหลืองฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก น่าน และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานสีก็เยอะขึ้นค่ะ มีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ เลย ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ หนองคาย บึงกาฬ อุดร สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มุกดาหารค่ะ แล้วก็ตอนล่างของศรีสะเกษอุบล ช่วงเย็นวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนฝนลดลงในทุกภาคค่ะ ภาคใต้เหลือสีฟ้าอ่อนแถวชุมพร สุราษฎร์ พังงา นคร พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ภาคตะวันออกแถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา สีฟ้า ภาคกลางค่ะ มีสีฟ้าอ่อนกระจายเกือบทุกจังหวัด แล้วก็มีสีเขียวเหลืองช่วงอุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรีค่ะ ส่วนจังหวัดที่ติดทะเลไม่มีสีค่ะภาคเหนือสีน้อยลงค่ะ เหลือสีฟ้าอ่อน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย เชียงราย และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานสีเบาบางลงค่ะ เหลือแค่สีฟ้าอ่อนส่วนใหญ่ทางตอนล่างของภาคค่ะ ค่ำวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายน ฝนจะลดลงอีกค่ะ ภาคใต้ ภาคตะวันออกไม่มีสีแล้วค่ะ ภาคกลาง ภาคกลางมีสีเล็กน้อย ช่วงสุพรรณ นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคเหนือมีสีอ่อนๆค่ะ ฝั่งจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน และลำปาง ส่วนภาคอีสานมีสีฟ้าจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม และนครราชสีมาตีหนึ่งวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน ภาคใต้มีสีฟ้าเข้ามาเล็กน้อย จังหวัดระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี และในทะเลอ่าวไทยค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อยแถวชลบุรี ฉะเชิงเทรา ภาคกลางฝั่งสมุทรปราการ กรุงเทพ ปทุมธานี และนนทบุรี ภาคเหนือมีสีฟ้าทางตอนบนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา และน่าน ภาคอีสานมีสีจางๆ ส่วนใหญ่ทางตอนล่างเหมือนเดิมค่ะ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล ตีสามวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน ภาคใต้มีสีน้อยมากค่ะ มีสีจางๆ ส่วนใหญ่แถวตรัง สตูล แล้วก็ในทะเล ภาคตะวันออกสีน้อยค่ะ มีสีเล็กน้อยแถวระยอง จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี นครนายก ภาคกลางมีสีแค่ลพบุรี สระบุรี ภาคเหนือยังเป็นตอนบนค่ะ ตอนบนของแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ส่วนภาคอีสานสีเยอะขึ้นค่ะ สีฟ้าช่วงเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ และร้อยเอ็ดค่ะ หกโมงเช้าวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน สีลดลงอีกค่ะ ภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกมีสีอ่อนๆ ช่วงใกล้ชายทะเลและเกาะต่างๆ ภาคกลางไม่มีสี ภาคเหนือมีสีอ่อนๆ แถวเชียงใหม่ตอนบน และก็เชียงรายตอนบน ภาคอีสานในพื้นที่เมื่อกี้ที่แจ้งไปนะคะ สีเบาบางลงอีกค่ะ ไปดูเที่ยงวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน ภาคใต้มีสีเพิ่มเข้ามาเล็กน้อยค่ะ ชุมพร สุราษฎร์ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล นคร พัทลุง สงขลา ภาคตะวันออก สีเขียวเหลืองสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก สีฟ้าเขียวจันทบุรี ตราด ภาคกลางมีสีแค่ฝั่งกาญจนบุรี ภาคเหนือมีสีเพิ่มขึ้นค่ะ แม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานเที่ยงวันอังคารสียังน้อยอยู่นะคะ มีสีอ่อนๆแถวชัยภูมิและนครราชสีมาตอนล่างค่ะ บ่ายวันอังคารที่ สิบสาม กันยายนฝนเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ภาคใต้มีสีปกคลุมทุกจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็สีเขียวเหลืองค่อนข้างเยอะค่ะ ประจวบชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ภาคตะวันออกสีทุกจังหวัด สีเขียวช่วงชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลางสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดค่ะ ส่วนใหญ่ฝั่งกาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุม กรุงเทพปริมณฑล ภาคเหนือสีเยอะขึ้นอีกค่ะ สีเขียวเหลืองแถวเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ตาก เชียงราย พะเยา น่าน และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานเริ่มมีสีฟ้าเข้ามาทางฝั่งเลย ชัยภูมิ โคราช และตอนล่างของบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลค่ะ เย็นวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน ภาคใต้สีอ่อนลงนะคะ ไม่มีสีเหลืองแล้วเป็นแค่สีฟ้าอ่อน ภาคตะวันออกมีสีส่วนใหญ่แถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ภาคกลางสีเยอะขึ้นค่ะ สีเกือบทุกจังหวัดและมีสีเขียวเหลืองเข้ามาช่วง ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี ภาคเหนือสีส่วนใหญ่ทางฝั่งตะวันตกและตอนล่างของภาค แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานสีเริ่มเยอะขึ้นค่ะ โดยเฉพาะฝั่งเลย ชัยภูมิ โคราช และขอนแก่นค่ะ ค่ำวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน ภาคใต้สีน้อยมากค่ะ มีสีฟ้าแค่แถวเพชรบุรี พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ภาคตะวันออกสีฟ้าเขียวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา และชลบุรี ภาคกลางสีเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นฝั่งกาญจนบุรีค่ะ โดยมีสีเขียวเหลืองช่วงลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุม กรุงเทพปริมณฑล สมุทรสาคร และนครปฐม ภาคเหนือมีสีฟ้าเชียงราย เชียงใหม่ตอนบน แม่ฮ่องสอนตอนบน กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ภาคอีสานสีเยอะขึ้นค่ะ สีเขียวเหลือง หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ โคราช มหาสารคาม และบุรีรัมย์ ส่วนสีฟ้าแถวสุรินทร์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นนะคะ ในเช้ามืดวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน มีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนค่ะ ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ในช่วงบ่ายวันพุธค่ะ มีมีโอกาสฝนตกบริเวณภาคกลาง ภาคเหนือด้านตะวันตก ภาคใต้ ภาคตะวันออก และอีสานล่าง ส่วนในช่วงค่ำค่ะ กลุ่มฝนจะขยับเข้าภาคกลาง ภาคตะวันออกตอนบน และอีสานฝั่งตะวันตก หรือว่าฝั่งชัยภูมิโคราช วันพฤหัสที่ สิบห้า กันยายน ช่วงเช้าไม่มีสีค่ะ โดยฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายถึงเย็น สีเหลืองแถวภาคกลาง ภาคใต้ตอนบน ภาคใต้ตอนล่าง และสีฟ้าแถวอีสานล่าง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ในช่วงค่ำวันพฤหัสจะมีโอกาสเกิดฝนทางภาคเหนืออีสานตอนบนค่ะ เช้ามืดวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน มีสีเล็กน้อยแถวภาคตะวันออกอีสานตอนบน และภาคใต้ฝั่งอันดามัน ในช่วงบ่ายวันศุกร์ค่ะ เริ่มมีสีกระจายเพิ่มมากขึ้น มีสีทุกภาคค่ะ ในช่วงดึกวันศุกร์มีสีเหลืองแถวภาคอีสานตอนบนค่ะ ระวังฝนตกหนักด้วย วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน ในช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนฝนเพิ่มขึ้นทุกภาคค่ะ โดยเฉพาะเหนืออีสานกลางตะวันออก วันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน ในช่วงบ่ายค่ะฝนจะเพิ่มขึ้นมีสีปกคลุมส่วนใหญ่เหนืออีสานกลางตะวันออกภาคใต้ตอนบนโดยสีเขียวเหลืองอยู่ช่วงภาคกลางภาคตะวันออกตอนบนและภาคอีสานตอนล่างช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายนมีกลุ่มสีเขียวเหลืองบริเวณภาคอีสานภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างค่ะบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะสีฟ้าเขียวส่วนใหญ่เหนืออีสานกลางตะวันออกค่ะภาคใต้มีฝนเล็กน้อยไม่ค่อยเยอะค่ะวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเช้ามืดมีกลุ่มสีทางภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกหลังจากนั้นในช่วงบ่ายถึงเย็นมีสีเล็กน้อยแถวภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะโดยในช่วงสัปดาห์นั้นค่ะจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ค่ะซึ่งต้องลุ้นว่าจะพัฒนาเป็นพายุหรือเปล่านะคะแต่มีแนวโน้มสูงมากค่ะหากเข้าเวียดนามตอนบนค่ะก็จะมีผลกระทบกับภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าหากเข้าเวียดนามตอนกลางค่ะก็จะเข้าภาคอีสานเต็มๆเลยค่ะขอให้คอยติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดค่ะและมาอัปเดตแบบจำลองกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะแล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะโดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวในแผนที่นะคะสังเกตแล้วก็จำตำแหน่งเพื่อจะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ค่ะส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรนะคะถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึงหนึ่งหรือประมาณหนึ่ง สอง สามก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบางเป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกค่ะส่วนถ้าตัวเลขยิ่งสูงค่ายิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ
โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่บ่ายวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายน ไปจนถึงช่วงค่ำวันอังคารที่ สิบสาม กันยายนค่ะ สถานที่แรกศรีสำโรงสุโขทัย วันจันทร์ในช่วงเย็นมีค่าฝน สองถึงสาม มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารช่วงกลางวันไม่มีค่าฝนค่ะ แก้งคร้อชัยภูมิ วันจันทร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายถึงเย็น หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร อาจมีเมฆครึ้มหรือเป็นฝนเล็กน้อยหรือไม่มีฝนตกเลยค่ะ ส่วนวันอังคารช่วงเช้ามืดมีค่าฝน สาม มิลลิเมตร และช่วงค่ำ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร บ้านแม่ละเมาและแม่สอดจังหวัดตาก วันจันทร์ตลอดทั้งวันจะมีเมฆครึ้มปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ ส่วนวันอังคารมีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ สองถึงสี่ มิลลิเมตร ลมสักเพชรบูรณ์ วันจันทร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็น หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร วันอังคารเช้ามืด หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร แล้วก็ช่วงค่ำอีก หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร ศรีสงครามนครพนม วันจันทร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็น สอง มิลลิเมตร เช้ามืดวันอังคาร หนึ่ง มิลลิเมตร และช่วงเย็นอีก หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ รวมทั้งโนนสุวรรณและนาโพบุรีรัมย์ วันจันทร์ค่าฝนค่อนข้างน้อยค่ะ มีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเย็น หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร อาจมีฝนหรือเป็นแค่เมฆครึ้มค่ะ ส่วนวันอังคารมีค่าฝนในช่วงเช้ามืด หนึ่งถึงสี่ มิลลิเมตร และช่วงค่ำอีก หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร บ้านโคงวิไลกำแพงเพชร วันจันทร์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงเย็น สองถึงสาม มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็นถึงค่ำ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร บางไทรอยุธยา วันจันทร์มีค่าฝนในช่วงค่ำ สี่ มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตร เวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันจันทร์มีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ สองถึงหก มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนเยอะในช่วงเย็นค่ะ หก ไปจนถึงสูงสุด สิบเจ็ด มิลลิเมตร เวียงเทิงจังหวัดเชียงราย วันจันทร์มีค่าฝนช่วงบ่าย หก มิลลิเมตร ช่วงเย็นถึงค่ำ สองถึงสาม มิลลิเมตร เช้ามืดวันอังคาร สาม มิลลิเมตร และเย็นวันอังคารอีก แปด มิลลิเมตร ภูเพียงจังหวัดน่าน วันจันทร์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงเย็น สี่ถึงเก้า มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนช่วงเย็น สาม มิลลิเมตร อำเภอปงจังหวัดพะเยา วันจันทร์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงค่ำ สองถึงสี่ มิลลิเมตร เช้ามืดวันอังคาร หนึ่ง มิลลิเมตร และบ่ายถึงเย็นวันอังคารอีก สี่ถึงเก้า มิลลิเมตร หลักช้าง ช้างกลางนครศรีธรรมราช และสิชลนครศรีธรรมราช วันจันทร์มีค่าฝนช่วงเย็น สองถึงสี่ มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ ห้าถึงเก้า มิลลิเมตร ละอุ่นจังหวัดระนอง วันจันทร์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงเย็น สองถึงสาม มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ สามถึงหก มิลลิเมตร โนนสูงนครราชสีมา วันจันทร์มีเมฆครึ้มปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ค่าฝนเล็กน้อยช่วงค่ำ หนึ่ง มิลลิเมตร ส่วนเช้ามืดวันอังคารมีค่าฝน เจ็ด มิลลิเมตร ช่วงเย็นมีค่าฝนเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร อำเภอเมืองอุบลราชธานี วันจันทร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงค่ำถึงดึก สองถึงสาม มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงค่ำ สอง มิลลิเมตร บ้านสีชมพูโซ่พิสัยบึงกาฬ วันจันทร์มีค่าฝนช่วงเย็น สาม มิลลิเมตร เช้ามืดวันอังคาร หนึ่ง มิลลิเมตร ส่วนกลางวันมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
บ้านบึงบ้านคาราชบุรี
วันจันทร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ ค่าฝนไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรในช่วงเย็น ส่วนวันอังคารมีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ สองถึงห้า มิลลิเมตร
และสุดท้ายอู่ทองสุพรรณบุรี วันจันทร์มีค่าฝนในช่วงค่ำถึงดึก หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตร ส่วนวันอังคารมีค่าฝนในช่วงค่ำ สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ